เจี๊ยบตั้งใจให้เมนูเนี่ยเป็นกับข้าวมื้อเย็นนะทุกๆคนไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างอื่นเลยแต่พอทำเสร็จแล้วเอ้ากลายเป็นกับแกล้มเฉยงงไปค่ะไปทำยำหมูสามชั้นน้ำพริกเผากันแล้วก็ซอยมะม่วงใส่ไปแบบแซ่บซีดๆเลยนะไปหั่นหอมแดงต่อเลยค่ะแล้วดูหอมแดงนี่แบบสู้ชีวิตมากพยายามจะงอกอยู่ในตู้เย็นแต่ฉันใจร้ายไงฉันจะตัดวงจรชีวิตหล่อนฉันไม่ให้หล่อนเกิดหรอกแล้วก็ไปซอยตะไคร้ต่อเลยทุกคนจากนั้นก็ใบมะกรูดแล้วก็ซอยพริกแดงจินดาค่ะแล้วก็ผักชีฝรั่ง ความจริงมีสะระแหน่จะ work กว่านี้แต่ไม่มีไงขี้เกียจออกไปซื้อค่ะ แล้วก็ซอยมะม่วง ไปลวกหมูต่อเลย หมูลวกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปรุงน้ำยำกันค่ะ น้ำปลานะคะ มะนาว น้ำตาลเคี่ยว แล้วก็สะบัดผงชูรสไป ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่คุณนะผงชูรสน่ะ แล้วก็น้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็โคเรคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย เสร็จแล้วชิมรสให้เรียบร้อยแล้วไปยำกันเลยจ้า ดูสิหมูสามชั้นมันจุกๆ วันนี้หมูสามชั้นสวยมากทุกๆคน คืออดใจไม่ได้ต้องหาเมนูมาทำอะเห็นแล้วแบบมันสวยจริงๆ แล้วก็เขาแบบสไลด์มาได้บางเวอร์โคเลเข้ากันแล้วก็ใส่ผักที่เราสไลด์ซอยสไลด์ไว้นะคะ ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่มะม่วงลงไปนี่คือจุดพีคของเรื่องนี้เลยพอใส่มะม่วงลงไปแล้วเจี๊ยบคลุกเคล้าปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไอเดียมามันตั้งโต๊ะกับข้าวไม่ได้แหละมันต้องตั้งวงเหล้าขออภัยนะทุกๆคนกลายเป็นกับแกล้มเฉยดูดิอร่อยมากนะเจี๊ยบบอกเลยว่าอร่อยมากเข้ากันมากมีพริกลูกโดดแบบว่ากับแบบเขาเรียกว่าอะไรกัดแกล้มสักนิดนะเยี่ยมเลย